ไม่รู้ว่าเงือกหรือปลาวาฬเนี่ย
เอาล่ะ
เอา
สินสมุทร
เอา
หายใจก่อน
ตายแล้ว
เอ๊ะ เออสินสมุทรลูกรัก เออลงมา ว่ายน้ำกันดีกว่านะ
เออก็รับลูกลงหน่อยสิ
เอาตายแล้ว
นี่ขี่ไม่พอแล้วยังจะเอาหางอีกเหรอ
สินสมุทรลูกรักแนะนำตัวเองกับ ฝูงปลา ไปหน่อยสิว่าสินสมุทรลูกเป็นใครมาจากไหนยังไง
ผมชื่อสีสมุทรครับอยู่อนุบาลสามชอบกินข้าวมันไก่
ไอ้ข้าวมันไก่นี่พ่อไม่ได้แนะนำนะลูก
พวกแกนั่นแหละไอ้พวกไร้สปีชีส์ไปเลยนี่
ตายแล้ว
ไอ้ทำแม่ตากินให้หมดเลยพวกเนี้ยเดี๋ยวผมยาว
เอาด้วยอยากกินปลาจ้า
อยากกินแม่ตาลูกมาอยู่กับแม่นะจ้าลูก
ไม่เอาวันแม่น่าเกลียด
บ้ามาลูกมาอยู่กับพ่อดีกว่านะ
พ่อพ่อน่าเกลียด
เข้ามา
แล้วมันไม่ไหวแล้ว
อย่าเข้ามานะ
ลูกถึงมือก็
นั่นยักษ์เผือกนี่นะ
ช้างลง
ยักษ์เผือกสินสมุทรชีวิต
แม่ แม่ แม่อย่าเพิ่งตายนะแม่
ลูกจริงจังไปหรือเปล่าลูก
แม่อย่าเพิ่งตายนะ แม่
ช่างน่าเวทนาเสียนี่กระไร นางยักษ์ได้สิ้นชีวีไปสินสมุทรลูกน้อยได้แต่ล่ำไห้
น่าเศร้าเหลือเกินมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้า
ความเศร้าโศกอดุลจนหายสาบสูญ
แม่ลูก
แม่อย่าเพิ่งตายนะ
อาจจะ จากกันไปได้ เศร้าอะไร
ทำไมมันปล่อยให้เราเหลือสองคนลูกลูกขึ้นก่อนสิแม่หนักเหลือเกิน ลูกลูกลูกเงยหน้าเลยสิ ลูกอะไรเกาะติดเนี่ย น้องตามน้องตามเดี๋ยวก่อนน้องตามเกาะแน่นมาก เอ๊ะเนี่ย ลูกมองคนอื่นมั้งสิ มันหายไปไหนกันหมดแล้วเร็วสิไปหาสิเร็ว โอ๊ยตายแล้วมันติดกันเลย อ๋อเอ๊ะ ลูกเรา
ดาวพระศุกร์อยู่ไหน